มาดูบรรยากาศการลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบนะคะย้ำว่าการแก้ปัญหาหนี้เป็นวาระแห่งชาติรัฐบาลประกาศชัดเจนนะคะว่าต้องการเข้ามาแก้ปัญหานี้ให้กับประชาชนนะคะเพราะว่ามันทำให้หลายๆคนที่เป็นหนี้นอกระบบเนี่ย มันรู้สึกว่าไม่มีศักดิ์ศรี
มันส่งผลกระทบหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเครียดนะที่จะต้องหาเงินมาจ่ายให้ได้นะครับหรือว่าบางครั้งอาจจะมีเรื่องของการข่มขู่ของเจ้าหนี้เข้ามาด้วย
ใช่ ใช่ ถูกต้องแล้วอย่างเมื่อวานนี้ที่เราไปพูดคุยกับหลายๆคนมาเนี่ยนะคะที่เขาเป็นหนี้นอกระบบเนี่ยบางคนกู้เงินมาหลักแค่ไม่กี่บาทอะผ่อนมาไม่รู้กี่ปีแล้วอะ
แล้วดอกเบี้ยบานตะไทย
แล้วยังต้นยังไม่หมดเลยสักบาทนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่อยากจะให้ประชาชนที่มีปัญหาอยู่เนี่ยเข้ามาแจ้งข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
โอ้ อืม อืม
จะได้หาทางช่วยเหลือกันนะคะไม่ใช่ช่วยแค่ลูกหนี้นะเจ้าหนี้ก็จะทำให้เกิดความเป็นธรรมด้วยนะคะอย่างวันนี้เนี่ยอย่างที่ย้ำไปว่าเป็นวันที่ 2 ของการเปิดให้ลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบนะคะปรากฏว่าวันนี้ทีมข่าวเราไปดูบรรยากาศมาในหลายๆจุดเนี่ยก็ยังมาลงทะเบียนกันบางตานะคะอาจจะยังกังวลเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ยังห่วงว่าถ้าต่อไปมีปัญหาเนี่ยจะไม่สามารถไปหยิบยืมเจ้าหนี้ได้อีกค่ะซึ่งทางปลัดกระทรวงมหาดไทยเองก็เชิญชวนแล้วก็ฝากไปถึงประชาชนให้เข้ามาลงทะเบียนนะคะจะได้เข้าไปช่วยเหลืออย่างถูกต้องและให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าเมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากเปิดรับลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบกระทรวงมหาดไทยก็ได้รับรายงานจากที่ทำการปกครองอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะคะว่ามีประชาชนมาลงทะเบียนหนี้นอกระบบแล้วเขาก็ได้แจ้งเบาะแส ว่ามีคนที่มาปล่อยเงินกู้นอกระบบให้แก่แม่ค้าแต่ว่าเป็นคนต่างด้าว
อืม
นะคะไม่ใช่คนไทยพอได้ข้อมูลมาก็เลยสั่งการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบบุคคลลักษณะเป็นคนต่างด้าวจริงๆ3คนนะคะพฤติการก็คือเดินไปพูดคุยกับแม่ค้าตามแผงต่างๆและพอเจ้าหน้าที่ขอเข้าตรวจหนังสือเดินทางก็ไม่สามารถที่จะแสดงหนังสือเดินทางให้ตรวจได้จึงควบคุมตัวไปสอบสวนที่ว่าการอำเภอเสาให้แล้วก็ย้ำนะคะว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยเอาจริงเอาจังกับการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบถ้าประชาชนเจอปัญหาอยู่ขอรับความช่วยเหลือได้ลงทะเบียนด้วยตัวเองก็ได้นะคะที่เว็บไซต์ debt.dopa.go.th นะคะเราขึ้นให้หน้าจอนะคะหรือ ถ้าไม่สะดวกที่จะลงทะเบียนผ่านออนไลน์
ไม่ถนัด
ไม่ถนัดคือแบบบางทีสมาร์ทโฟนก็ไม่มี
อืม
อินเทอร์เน็ตก็ไม่มีอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เดินทางไปเลยนะคะจะไปที่ว่าการอำเภอก็ได้ไปได้ทุกแห่งสำนักงานเขตของกรุงเทพไปได้ทุกเขตโทรสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม1567ก็ได้ค่ะ
อืม
ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนว่าอยากให้แจ้งข้อมูลที่เป็นจริงจะได้เป็นสารตั้งต้น
อืม
เป็นข้อมูลตั้งต้นเอาไปแก้ปัญหาให้นะคะ
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของสำนักงานเขตพาไปดูบรรยากาศที่สำนักงานเขตเรื่องของการลงทะเบียนกันสักหน่อยนะครับไปดูกันที่เขตแรกนะครับก็คือเขตคลองเตยนะตลอด2วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่มีลูกหนี้มาลงทะเบียนเลยนะครับชาวบ้านในชุมชนย่านคลองเตยบอกกับทีมข่าวว่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่ชาวบ้านที่นี่เนี่ยเป็นหนี้นอกระบบเยอะมาก แต่ไม่กล้าไป
ค่ะ
เพราะว่าเกรงว่าจะเป็นการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยมันจะไปกระทบ คือจะมีผลตามมาทีหลังได้ รวมทั้งมองว่ามันเป็นความสมัครใจของตัวเองที่จะยอมไปกู้เอง และยังที่จะสามารถชำระได้อยู่ตอนนี้ แม้ว่าจะเป็นการชำระแค่ในส่วนของดอกเบี้ยก็ตาม คือบางคนก็ยอมไปกับระบบตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนบรรยากาศอีกที่หนึ่งนะครับที่ห้วยขวางใกล้ๆกับสถานีเรานี่เองนะครับยังคงเปิดให้บริการแม้ว่าจะเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะแต่บรรยากาศก็ยังคงเงียบเหงาอยู่นะเจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อวานเนี่ยมีประชาชนมาขอลงทะเบียนเพียงแค่ทั้งวันนะ
ค่ะ
4 คนเท่านั้นนะมี 1 คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
อืม
ซึ่งทางสำนักงานเขตก็จะมีระบบการสแกนนิ้วยืนยันตัวตน เพื่อที่จะสร้างรหัสการลงทะเบียนให้กับประชาชนด้วย ส่วนช่วงเช้าวันเสาร์มีประชาชนมาขอแนะนำเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันเนี่ยมาขอคำแนะนำเนี่ย3 คนด้วยกันนะครับ
นายสมบัติเครือกีรติธรรมผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตห้วยขวางบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้มีลูกหนี้มาขอรับบริการความช่วยเหลือน้อยกว่าที่คาดไว้ค่ะก็บางส่วนเนี่ยอาจจะยังกังวลเรื่องความปลอดภัยค่ะแล้วเดี๋ยววันจันทร์นี้เนี่ยเขาจะย้ายโต๊ะลงทะเบียนคือตอนนี้เราเห็นบรรยากาศเขาอยู่ตั้งอยู่ด้านนอกใช่ไหมคะ
นั่นครับ
วันจันทร์เป็นต้นไปจะย้ายเข้าไปอยู่ข้างในแล้วเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเพราะอยู่ข้างในเนี่ยมันจะได้มิดชิดจะได้ไม่เห็นบางทีลูกหนี้อาจจะยังกลัวใช่ไหมคะเอาไปอยู่ข้างในซะ
จะได้ พ้นหูพ้นตาไป
ปลอดภัย ไม่ต้องแบบมีใครเห็นนะคะแล้วก็จะเปิดช่องเอาไว้บริการประชาชนเป็นการอำนวยความสะดวกให้ความเป็นส่วนตัวแก่ประชาชนที่มาลงทะเบียนด้วยนะคะส่วนหนึ่งก็อาจจะยังกังวลอีกส่วนหนึ่งก็ไม่สบายใจอ่ะมาให้คนอื่นรู้เยอะๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะลองไปฟังจากทางผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตห้วยขวางค่ะ
การลงข้อมูลเนี่ยนะครับที่จะยากอยู่นิดนึงก็คือว่า ลูกหนี้นะครับก็จะจำชื่อ เจ้าหนี้ไม่ได้ นะครับแล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานเป็นเอกสารนะครับมาลงตรงนี้ก็จะเกิดปัญหาอยู่ซึ่งเราก็พยายามที่จะให้ทางลูกหนี้นะครับได้มีข้อมูลของเจ้าหนี้นะครับในยอดการชำระเงินไปแล้วนะครับดอกเบี้ยนะครับนะเท่าไหร่เนี่ยเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับ
ค่ะแล้วอย่างเห็นบอกว่ามีประชาชนบางส่วนที่แบบไม่มีสมาร์ทโฟนอะไรเงี้ยค่ะที่แบบ
อ๋อ
ต้องใช้ระบบรหัสอะไรเข้ามาข้างใน
เรื่องที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับเนี่ยเป็นเรื่องที่ทางสำนักงานเขตนะครับนะมีเจ้าที่บริการนะครับนะด้วย แต่เจ้าที่นะครับนะช่วยลงให้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะมาติดต่อที่สำนักงานเขตได้เลยครับไม่ต้องกังวลครับ
ย้ำอีกทีนะคะสำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนวิธีแรกคือเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ debt.dopa.go.th นะคะซึ่งอันนี้เขาก็จะลิงก์ข้อมูลกับแอปพลิเคชันไทยดีนี่นะคะขึ้นให้อยู่หน้าจอเลยนะคะจากนั้นก็ทำตามข้อมูลทำตามที่เขาบอกเลยก็จะเป็นการกรอกข้อมูลไปเรื่อยๆหรือว่าจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยดีติดตั้งบนสมาร์ทโฟน
อยู่บนหน้าจอแบบนี้นะครับ
ใช้แอปพลิเคชันสแกน QR Code เพื่อยืนยันตัวตนตามขั้นตอน พอยืนยันตัวตนแล้วกรอกข้อมูลส่วนบุคคลเข้าไปค่ะ และข้อมูลตามแบบฟอร์มการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ ส่วนช่องทางอื่นๆในการลงทะเบียน ถ้าไม่สะดวกออนไลน์ไปได้ด้วยตัวเอง ไปที่ศาลากลางจังหวัด ไปที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด แล้วก็ลูกหนี้ในกทมเนี่ยสำนักงานเขตทุกเขตไปได้หมดนะคะ ศูนย์ดำรงธรรม 1567 โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง ใครที่ไปติดต่อเจ้าหน้าที่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะอำนวยความสะดวกตามที่เมื่อสักครู่อย่างสำนักงานเขตห้วยขวางยกตัวอย่างไว้นะคะ หลาย ๆ อย่างที่บางคนบอกว่าอาจจะไม่มีอย่างสลิป อย่างเอกสารหรือว่าบางคนอาจจะจำชื่อเจ้าหนี้ที่เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงไม่ได้
อืม
ก็ลองไปหาข้อมูลดูจะได้เวลาที่เจ้าหน้าที่เขากรอกให้ มันจะได้เป็นไปด้วยความรวดเร็วนะคะ มีข้อมูลเพิ่มเติมจากทางของกรุงเทพเขาสรุปข้อมูลมาการลงทะเบียนวันแรกเมื่อวานนี้ก่อนนะ
ทั้ง 50 เขตนะครับเขาสรุปเป็นบางส่วนนะครับอย่างเช่น เขตที่มีคนลงทะเบียนมากที่สุด 5 อันดับนะครับอย่างสายไหมเนี่ย74
ค่ะ
คนนะครับรองลงมาก็คือหนองจอก 69 คนนะบางแคอีก 63 คนบางพลัด 43 คนและมีนบุรี 41 คนนะครับ
ค่ะ เมื่อรวมกับการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะ รวมแล้วคนที่มาลงทะเบียนเนี่ยนะคะ 1,529 ราย ยอดหนี้รวมเป็นกว่า 78 ล้านบาทนะคะ
โอ
อันนี้เป็นในพื้นที่กรุงเทพมหานครตัวเลขของเมื่อวานนี้นะคะ
้ เพราะฉะนั้นก็สามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับสำหรับหนี้นอกระบบจะเป็นทางเว็บไซต์ที่บอกเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับจะเป็นทางแอปพลิเคชันไทยดีก็ได้หรือถ้าไม่แน่ใจนะใช้ไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อยมั่นใจนะไปที่สำนักงานเขตหรือในอำเภอนะสถานีที่ว่าการอำเภอก็ได้เลยครับ
ค่ะ เดินไปเลย